สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งการปลูกถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ นี่วิธีเฮ็ดแปลงเพิ่นก็ง่ายๆ ครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดนะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับ สำหรับหม่องนี้ก็เป็นแปลงปลูกถั่วฝักยาวนะครับ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิมีเสานะครับ ใส่เสาปูนฝังไว้แบบนี้นะครับ แล้วเพิ่นก็สิขึงลวดพี่น้องนี่ เพิ่นขึงลวดข้างเทิงข้างล่างนะครับ ขึงลวดไว้ข้างเทิงข้างล่างแล้วก็เอาเชือก นี่ครับ ใส่เชือกถักสลับฟันปลาพี่น้องนี่ ถักสลับฟันปลา แล้วก็ปลูกถั่วฝักยาวลงไปนะครับ นำร่อง ร่องนี่เพิ่นก็ยกเป็นร่องเด้อครับพี่น้องนี่ ระหว่างแปลงที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ เพิ่นก็ยกเป็นร่องนะครับ นี่ถั่วฝักยาวกำลังงามเลยครับพี่น้อง นี่ข้อดีของที่เฮ็ดแบบนี้นะครับ นอกจากเฮาสิได้ปลูกถั่วฝักยาวแล้วพี่น้อง นี่ข้างล่างนะครับ นี่ข้างล่างระหว่างร่องถั่วฝักยาวนะครับ ก็ปลูกถั่วดินครับพี่น้องนี่ นี่เพิ่นปลูกถั่วดินสลับกัน สลับกันกับถั่วฝักยาว เห็นบ่พี่น้องนี่ เฮาก็สิได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ นี่ถั่วฝักยาว ข้างบนก็สิเป็นถั่วฝักยาว ข้างล่างนะครับ ข้างล่างตามร่องสลับกันนี่ก็สิเป็นถั่วดินหรือถั่วลิสงนี่แหละพี่น้องนี่ นี่เพิ่นปลูกไว้เต็มเลยครับพุ้นน่ะนะครับ ปลูกสลับกันไปเลยนะครับ ตามร่องของถั่วฝักยาวเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ถั่วฝักยาวก็งามนะครับ เวลาเฮาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยถั่วฝักยาวเฮาก็ได้ใส่ถั่วดินพร้อมนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ พุ้นเพิ่นก็ปลูกไปเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ตลอดเลยนะครับ นี่สำหรับแปลงนี่ ถ้าเฮาบ่มีเสาปูนแบบนี้นะครับ เฮาก็ใช้ไม้ไผ่ก็ได้ครับพี่น้อง ใช้ไม้ไผ่ แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ทนคือเสาปูนนะครับ นี่ข้างล่าง ข้างล่าง นี่ครับ ข้างล่างกับข้างบนเพิ่นขึงลวดไว้นะครับ แล้วเพิ่นก็เอาเชือกขึงสลับฟันปลาไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ถั่วฝักยาวนี่ขึ้นมานะครับ ขึ้นมานำเชือกที่เฮาขึงไว้นะครับ การเก็บผลผลิตก็ง่ายพี่น้องแบบนี้นะครับ นี่สองข้างระหว่างถั่วนี่เพิ่นก็ยกเป็นร่องเด้พี่น้องนี่เพิ่นยกร่องไว้ นี่ครับ ระหว่างร่องนี่ก็ นี่ความห่างกันก็ประมาณบ่พอเมตรครับพี่น้องนี่ ประมาณ 80 เซน 80 เซนถึง 1 เมตรโดยประมาณนะครับ นี่ระหว่างร่องนะครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ประโยชน์สองอย่างครับพี่น้อง ได้เทิงปลูกถั่วดินนะครับ ได้เทิงปลูกถั่วดิน ได้เทิงปลูกถั่วฝักยาว เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ออกงามจังคัก นี่ตอนนี้เพิ่นก็เก็บผลผลิตไปหลายรุ่นแล้ว ที่เหลือนี่ก็คือน่าสิเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่ เพราะว่าเพิ่นฝ่อหมดแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ฝักที่บ่ทันฝ่อก็มีพี่น้องนี่ นี่กำลังตำพอดีเลย <laughs> เอาไปตำ ตำถั่วก็แซ่บนะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆ วิธีการง่ายๆ นะครับ ลุงจักรก็นำมาฝากนะครับ มื้อนี้ นี่เฮาปลูกถั่วฝักยาวนะครับ เฮาก็ได้ปลูกถั่วดินนำนะครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำเทื่อเดียวก็ได้สองอย่างเลยนะครับ พี่น้อง นี่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ มื้อนี้ลุงจักรก็นำมาฝากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ